มาพบกับช่องตะวันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับ สิบหก พฤษภาคม หกแปด ออกวันศุกร์นะครับ ซึ่งสไลด์แรกก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ของแอดกลุ่มรักกันพารวยนะครับ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติด งวดล่าสุดให้เก้าดับที่หลักร้อยบน ออกสามแปดแปดดับผ่านนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากสมัครเป็นสมาชิก และฝากขอบคุณให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รับชมคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้หก ให้หก ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ เลขดับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องคิดและพิจารณากันหลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนนะครับ ซึ่งเป็นเลขไม่ควรมาในสองตัวบน ถ้าชอบก็จดไว้นะครับ ไม่ชอบก็ดูเฉยๆก็ได้นะครับ รับชมเฉยๆก็ได้ สามงวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติดล่าสุดให้เก้าดับที่หลักสิบหน่วยบน ออกแปดแปดผ่าน สำหรับนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้เก้า ให้เก้า ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นมาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ซึ่งจะให้ดับแต้มล่างมาสามตัว แต้มล่างสามตัวก็จะนำไปจับชุดเป็นเลขดับสองตัวล่างไปและกลับ ของแอดกลุ่มรักกันพารวย ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหลุดนะครับ ส่วนสองงวดล่าสุดสามารถดับแต้มล่างผ่านได้สองงวดติดเลยนะครับ การให้เลขแบบนี้มาถ้า ดับผ่านถือว่าเราเซฟต้นทุนได้ งวดนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้แต้มหนึ่งสี่เจ็ด ให้แต้มหนึ่งสี่เจ็ดดับแต้มล่างนะครับ ซึ่งแต้มแต่ละแต้มก็จะมีประมาณสิบชุดด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ก็จดกันไว้นะครับตามภาพเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สามารถช่วยลดต้นทุนเราได้นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างตามหลักกันนะครับ ซึ่งสไลด์นี้เป็นเลขดับที่หลักสิบล่าง ไม่น่ามาที่หลักสิบล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้สองดับสิบล่างดับผ่านนะครับ ศูนย์มาอยู่สิบล่าง แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับตามที่แอดบอกนะครับเท่าที่เห็นก็คือ ดับสิบล่างหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบล่างกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างเท่านั้น ไม่น่ามาที่หลักหน่วยล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับหน่วยล่าง หกมาอยู่นะครับ ก็ ดับผ่าน แต่ถ้าดู ข้อมูลประกอบย้อนหลังดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้สี่ให้สี่ดับหลักหน่วยล่างเท่านั้น ถ้าดูตามนี้ก็คือสี่ไม่มาที่สองตัวล่างนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบล่างและเลขดับหลักหน่วยล่างกันแล้วมาดูดับแต้มล่างนะครับ แต้มนี้ไม่ควรมาล่าง ให้มาสิบชุดนะครับไปและกลับของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้สามดับแต้มล่าง ออกเท่ากับแต้มหกดับผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้แอดชนะพล ให้สี่ให้สี่ ดับแต้มล่างนะครับ แต้มนี้ไม่ควรมาในสองตัวล่าง มีเลขดับสิบชุด แอดอ่านให้ฟังนะครับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สามหนึ่ง สองสอง ห้าเก้า เก้าห้า หกแปด แปดหก เจ็ดเจ็ด เป็นเลขดับสองตัวล่างไปและกลับไม่น่ามาล่างดับแต้มสี่นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดสุรพลนะครับ ซึ่งเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแอดสุรพล สามงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้สองงวดนะครับ ดับหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้แปดดับบนก็หลุดไปนะครับ มีเข้าไม่หลุดนะครับเลขดับดับผ่านได้ดับหลุดได้ สำหรับวันนี้แอดสุรพล ให้สี่ให้สี่ดับบนทุกหลักนะครับ คนที่เก่งก็คือคนที่ไม่แก้ตัวเลขนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เลขดับสามตัวบน ของดูดีๆก็มีโชคนะครับ พร้อมให้เลขเด่นมา รอบๆข้างนะครับสี่ตัวด้วยกัน สามงวดที่ผ่านมาดับบนผ่านได้สองงวด หลุดไปหนึ่งงวด งวดล่าสุดให้เก้าดับบนดับผ่านนะครับ ส่วนเลขเด่นหลุดไปนะครับในงวดล่าสุด สำหรับวันนี้ดูดีๆก็มีโชค ให้แปดให้แปดดับบนทุกหลัก เลขเด่นบนสี่ตัวก็จะมีเลขเด่น ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า มีสี่ตัวมาในสามตัวบนดูดีๆก็มีโชคนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับล่างของแอดแจ็คเมืองกาญ งวดที่ผ่านมาให้สองดับล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลุดไปหนึ่งงวดด้วยกัน ดับผ่านได้สามสิบงวดนะครับ รวมเป็นสามสิบเอ็ดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดแจ็คเมืองกาญ ให้สามให้สามดับล่างทุกหลัก ชุดนี้แอดก็เห็นมาหลายงวดแล้วนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับล่างของแอดแจ็คเมืองกาญกันแล้ว มาดูเลขดับล่าง เลขดับหลับสนิทล่างของแอดนาคิโณนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เข้าสองตัวล่างนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาให้สามดับล่างดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลัง ดับสองตัวล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดห้างวดติดด้วยกันนะครับ ผ่านมาแล้วห้างวดติดด้วยกัน มาดูงวดนี้ งวดนี้แอดนาคิโณนะครับ ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลัก ให้หลับนะครับ ให้หลับตลอดไป ไม่มาล่าง หลังจากนั้นมาดูการเจาะเลขดับสองตัวล่างนะครับ เป็นดับคู่ล่างของแอดพ่อจอมป่วนนะครับ แอดเพิ่งนำใบนี้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเป็นงวดแรก งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับคู่ล่างผ่านนะครับ ทั้งหกชุดด้วยกัน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับคู่ล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด งวดนะครับ สิบเอ็ด งวดติดด้วยกันที่ดับผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้แอดพ่อจอมป่วนให้ชุดดับสองตัวล่างหกชุด มีเลขดับ หนึ่งแปด ศูนย์แปด สามห้า หนึ่งเจ็ด เก้าสาม หกเก้า นะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องถามแอดนะครับว่าชุดนี้เป็น เลขไปเลขกลับหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นแอดแอดก็จะมองว่าเป็นเลขดับไปและกลับนะครับ เพราะว่าแอดท่านนี้ไม่ได้บอกไว้นะครับว่าตรงหรือว่าไปและกลับ คลิปเลขดับ อี พี ที่สี่ มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปต่อไปรับชมเลขเด่นกันนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ จดกันไว้นะครับ จดเยอะๆ สวัสดีครับ